ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี รายการรู้เรื่องรถกับพัฒนาเดช สนับสนุนโดย Isuzu บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัด มาสด้า บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ฮุนไดโมบิลิตี้ประเทศไทย ไพรมัสกรุ๊ป บริษัท Kingsmen ซี เอ็ม ที ไอ จำกัดมหาชน บี วาย ดี และ เรเว่ออโตโมทีฟ ไดสันประเทศไทย กามิน บาย ซี เอ็ม จี บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด Adidas Golf เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์คันนี้ครับ Denza D ไนน์ หรือว่า ดี เก้า ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือรถยนต์ Denza D ไนน์ หรือว่า ดี เก้า นะครับ เป็นรถยนต์ Denza D ไนน์ Limitless Elegance จริงๆ ชื่อรุ่นย่อยรุ่นนี้เขาก็คือรุ่น Premium เนื่องจาก Denza D ไนน์ หรือว่า ดี เก้า เนี่ยเขามี สอง รุ่นย่อยครับ คือมี Premium คันนี้ ขับเคลื่อน สอง ล้อหน้า กับอีกรุ่นหนึ่งเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Wheel Drive Denza D ไนน์ Premium คันนี้เป็นรถขับเคลื่อน สอง ล้อหน้า เป็นรถไฟฟ้าแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศัพท์สมัยนี้บอกเป็น บี อี วี เป็น Battery Electric Vehicle ตัวรถเนี่ยยาวทั้งคัน ห้าพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ก็คือ ห้า เมตรเศษ กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ส่วนสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง สามพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ track หรือว่าความกว้างของล้อคู่หน้าและคู่หลังเนี่ยเท่ากัน กว้าง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร เรียกว่าเป็นระยะ track square น้ำหนักตัวรถเปล่า สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัม สอง ตันแก่ๆ พอเป็นรถไฟฟ้าแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ใช้มอเตอร์แบบ Synchronous แม่เหล็กถาวร นะครับ หรือว่า Permanent Magnet Synchronous นั่นเองนะครับ มอเตอร์ก็มีกำลัง สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ในคู่มือบอกจอดหยุดนิ่งจนถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เรียกกันว่า ศูนย์ถึงร้อย นั้น ใช้เวลา เก้าจุดห้า วินาที ชาร์จเต็มๆ วิ่งไปได้ไกล หกร้อย กิโลเมตร หน่วยวัดของ NEDC เพราะฉะนั้นเอากันจริงๆก็ ห้าร้อย กิโลเมตร หรือ สี่ร้อย แก่ๆ ก็หาที่ชาร์จปลอดภัย แบตเตอรี่นั้นเป็น BYD Blade Battery ขนาด หนึ่งร้อยสามจุดสามศูนย์ กิโลวัตต์ชั่วโมง ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link แล้วก็ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ยางเป็นขนาด สองสามห้า ซีรีส์หกสิบ ขอบ สิบแปด นิ้ว พวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าเป็น Electric Power Steering จอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ จอที่แสดงผลงานเป็น สาม มิตินะฮะ เบาะคู่หน้านี่ปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทาง แล้วก็มีระบบดันหลังนะครับ มีระบบดันหลังทั้งเบาะซ้ายแล้วก็เบาะขวา มีระบบระบายอากาศด้วยนะครับ แถวสองก็ปรับด้วยไฟฟ้า สี่ ทิศทาง พร้อมระบบดันหลังเช่นกันนะครับ ส่วนแถวสามนั้นปรับด้วยมือ สี่ ทิศทางเช่นกัน แล้วก็สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ ตามสัดส่วน เพราะว่า Denza ดี ไนน์ คันนี้เป็นรถแบบที่นั่ง สาม แถว เป็นรถแบบ เจ็ด ที่นั่ง สอง สอง สาม ระบบความบันเทิง ระบบการควบคุมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบสัมผัสที่จอกลางอันนี้นะครับ จอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ไม่ว่าจะปรับเรื่องระบบแอร์อะไรก็ตาม แล้วก็มีรูปแบบการขับขี่หรือว่าโหมดให้เลือกอยู่ สาม โหมด คือ Standard ECO แล้วก็ Sport ในคู่มือเขาบอกว่า สี่ โหมด คือยังมี Snow หรือหิมะเพิ่มมาด้วย ระบบปรับอากาศเนี่ย Air Condition เนี่ยเขาสามโซนครับ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะฮะ เป็น สาม โซน ระบบช่วยขับต่างๆ ไม่ว่า Hill Start Assist Hill Descent Control เอ่อ จะเป็น เอ่อ ระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบก้าวหน้า Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรก อี บี ดี เอ บี เอส ต่างๆ รวมทั้ง Traction มีใส่เข้ามาจนครบหมดนะครับนะมีใส่เข้ามาจนครบหมด ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นใหม่แล้วจริงๆเยอะมากเรื่องของระบบช่วย เพราะว่าพอเป็นรถไฟฟ้าแต่ระบบต่างๆ มันก็เลยควบคุมด้วย อิเล็กทรอนิกส์ได้ง่าย ด้านหน้านี่ช่องแอร์ขนาดใหญ่ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ หน้าปัดมองง่าย มีที่ชาร์จโทรศัพท์แบบ wireless มีตู้เก็บความเย็น ให้ความเย็นคนที่ชอบดื่มน้ำเย็นก็สดชื่นว่างั้นเถอะนะครับ ด้านบนของเบาะด้านหน้าเนี่ยเป็นซันรูฟ เปิดแผ่นทึบแสงด้วยไฟฟ้า เปิดกระจกรับลมได้ ท่อนหลังนั่นเป็น panoramic roof เฉยๆ คือเป็นหลังคากระจกมีแผ่นทึบแสง อยากจะรับแสงหรืออยากให้รู้สึกโปร่งก็เปิดแผ่นทึบแสงได้ด้วยไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเปิดตัวกระจกไม่ได้ ช่วงล่างทำมาแบบออกในทางนุ่มนวลสำหรับผมนะฮะผมคิดว่าเขาออกแบบในแบบให้ความนุ่มนวลนั่งสบายๆ เข้าใจว่า เขาคงมองถึงกลุ่ม เป้าหมายก็คือพวก ผู้บริหาร นะครับผู้บริหารหรือว่ารถสำหรับครอบครัวที่มีคนขับรถขับให้นั่ง วันหยุดสุดสัปดาห์จะไปเที่ยวกันเองกับครอบครัวค่อยขับเองมีวัตถุประสงค์อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะปรับช่วงล่างมาแบบ สบายสบายนุ่มนวลจะไม่ปรับแบบ firm แน่นหรอกครับนะฮะอันนี้เป็นการคาดเดาของผม การเก็บเสียงดีใช้ได้ครับแล้วก็ทัศนวิสัยโปร่ง ลำโพงในรถทั้งหมดสิบสี่ตัวเปิดเพลงขึ้นมานี่สบายกระหึ่มนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นรถสำหรับครอบครัว ตามวัตถุประสงค์ละเป็น multi purpose vehicle ที่ขับก็สบายนั่งก็สบายคันหนึ่งครับ นี่คือรถยนต์ Denza ดี ไนน์ รถยนต์แบบครอบครัวอเนกประสงค์หรือว่าปัจจุบันเรียกกันว่า เอ็ม พี วี Multi Purpose Vehicle นะครับ ในตัวนี้หรือว่ารุ่นพรีเมียมนี้นะครับขับเคลื่อนสองล้อหน้าชาร์จเต็มๆเนี่ยวิ่งได้หกร้อยกิโลเมตร ตามหน่วยวัดของ เอ็น อี ดี ซี ส่วนตัวที่เป็น All Wheel Drive รุ่น Performance นั้นเนี่ย ชาร์จเต็มๆวิ่งได้ห้าร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะครับ แบตเตอรี่แล้วก็ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเนี่ยเขารับการแปดปีหรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับอยู่ที่อะไรถึงก่อนกัน รูปร่างหน้าตาดูดีๆบางทีก็ดูคุ้นๆหน้าอยู่เหมือนกันนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มีช่องดักลมเข้าไปซี่กระจังหน้าเป็นแนวตั้ง แล้วก็ฝากระโปรงสั้นเพราะเป็นรถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องมีห้องเครื่องใหญ่แล้วก็กระจกมองข้างขนาดใหญ่ แน่นอนครับพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยทุกอย่างก็ปรับด้วยไฟฟ้า ที่ผมเห็นชอบอีกอย่างก็คือมือจับยังเป็นมือแบบล้วงแล้วก็จับนะครับ ประตูข้างสองข้างก็สไลด์ด้วยไฟฟ้านะครับ เปิดด้วยไฟฟ้านะฮะเปิดเข้าไปแล้วก็ตัว Denza ดี ไนน์ ตัวนี้ข้างในเขาทำเป็นสีขาวมันเลยทำให้ดูโล่งมากขึ้นนอกจากจะมีกระจก ซันรูฟด้านหน้ามีหลังคากระจกด้านหลังแล้วพอใช้สีขาวมันทำให้ดูใหญ่ แล้วก็ด้านท้ายสุดอันนี้ก็เป็นสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นสปอยเลอร์หลังออกมา มีไฟเบรกดวงที่สามตรา Denza เขียนไว้เลยว่า อี วี คือเป็นรถ ไฟฟ้านะครับเป็น Electric Vehicle นั่นเองนะฮะ เนี่ย ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับเปิดขึ้นมา ล็อกได้ถ้าเปิดสุดนี่ผมยืนเข้ามาข้างใต้สบายๆ แล้วก็มีช็อคแอบซอร์เบอร์ขนาดใหญ่เพื่อหน่วงนะครับ ถ้าจะบรรทุกของเยอะก็พับเบาะตอนสาม ซึ่งพับได้ หกสิบ สี่สิบมองเห็นรอยต่อชัดเจนนะครับ ทำให้สะดวกมากขึ้นในการที่จะใช้ได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็ เวลาปิดก็แค่กดสวิตช์เบาๆเท่านั้นเอง นี่คือรถแบบที่เรียกกันว่า เอ็ม พี วี Multi Purpose Vehicle Denza ดี ไนน์ Premium ครับ